คิดแล้วรวย ข้อคิดของเศรษฐีที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความมั่งคั่งในจิตใจความสัมพันธ์และความสุขในชีวิต ด้วยการเรียนรู้จากข้อคิดของเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราพัฒนาตัวเอง และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ 1. คิดใหญ่แต่เริ่มเล็ก เศรษฐีหลายคนเริ่มต้นจากศูนย์พวกเขาไม่กลัวที่จะฝันใหญ่ แต่รู้จักเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และทำสิ่งเล็กนั้นให้ดีที่สุดตัวอย่างเช่นเจฟ เบโซ ผู้ก่อตั้งอเมซอน เริ่มธุรกิจในโรงรถของเขาแต่เขามองเห็นศักยภาพของการขายออนไลน์ และพัฒนามันจนกลายเป็นบริษัทระดับโลก ข้อคิด อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดในปัจจุบันขัดขวางความฝันของคุณ เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ 2. เรียนรู้จากความล้มเหลว ไม่มีเศรษฐีคนใดที่ไม่เคยล้มเหลว เช่นโทมัส เอดิสัน ใช้เวลาหลายพันครั้งในการพัฒนาหลอดไฟหรือแจ็ค หม่าถูกปฏิเสธงานมากมายก่อนที่จะก่อตั้งอาลีบาบา ข้อคิด มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนแทนที่จะเป็นอุปสรรค 3. ลงทุนในความรู้ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวว่า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง เศรษฐีหลายคนอ่านหนังสือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ข้อคิด สร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตมันคือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันลดค่า 4. ใช้เงินอย่างชาญฉลาด เศรษฐีหลายคนไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอย่างที่คนทั่วไปคิดพวกเขารู้จักการจัดการเงินเช่นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กและบิล เกตส์ที่ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายแม้จะมีทรัพย์สินมหาศาล ข้อคิด อย่าให้เงินเป็นตัวกำหนดคุณค่าแต่จงใช้มันเพื่อสร้างคุณค่าในชีวิต 5. สร้างคุณค่าให้คนอื่น การสร้างธุรกิจหรือสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนอื่น เป็นหนึ่งในวิธีที่เศรษฐีประสบความสำเร็จ พวกเขาโฟกัสที่การให้มากกว่าการรับ ข้อคิด ถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นได้มากเท่าไรคุณจะได้รับผลตอบแทนมากเท่านั้น 6. มีวิสัยทัศน์ระยะยาว ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเศรษฐีทุกคนมีความอดทนและมองไกล เช่นอีลอน มัสก์ที่สร้าง SpaceX และ Tesla ด้วยเป้าหมายระยะยาวในการเปลี่ยนโลก ข้อคิด คิดให้ไกลวางแผนและอย่าย่อท้อ 7. ทำในสิ่งที่รัก การทำในสิ่งที่รักทำให้คุณมีความมุ่งมั่น และพลังที่จะประสบความสำเร็จตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ที่เน้นความหลงใหลในงานและสร้าง Apple ให้เป็นแบรนด์ระดับโลก ข้อคิด ถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำความสำเร็จจะตามมาเอง สรุป ความมั่งคั่งไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับความคิดและการลงมือทำที่ถูกต้องเลือกเรียนรู้จากเศรษฐีเหล่านี้แล้วปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณความสำเร็จอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด เรื่องราวของเด็กยากจนขยันจนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตที่พลิกผันของจอห์นนี่ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในชนบทมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อจอห์นนี่เขาเกิดมาในครอบครัวยากจนพ่อแม่ของเขาเป็นชาวนาที่มีรายได้เพียงเล็กน้อย และบางวันก็แทบไม่มีข้าวกินแต่จอห์นนี่เป็นเด็กที่ไม่เคยท้อแท้แม้จะไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่เขามีสิ่งที่สำคัญที่สุด ความมุ่งมั่นและความขยัน จุดเริ่มต้น ในวัยเด็กจอห์นนี่ต้องทำงานทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยครอบครัวเช่น รับจ้างเก็บผักล้างจานหรือแบกของในตลาดถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่เขาไม่เคยหยุดฝันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเขาเชื่อเสมอว่า ถ้าตั้งใจและลงมือทำไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ โอกาสครั้งแรก วันหนึ่งขณะที่จอห์นนี่กำลังขายขนมในตลาดเขาได้พบกับคุณลุงเจ้าของร้านค้าใหญ่ ลุงคนนั้นสังเกตเห็นความขยันของจอห์นนี่จึงชวนเขามาช่วยงานที่ร้านจอห์นนี่ยอมรับโอกาสนั้น ทันทีเขาทำงานหนักกว่าพนักงานคนอื่นๆ และเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการค้าขาย การเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ หลังจากเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งจอห์นนี่ตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเองเขาขายผลไม้ที่ซื้อมาจากชาวสวน ในราคาย่อมเยา พร้อมบริการที่จริงใจ และซื่อสัตย์ลูกค้าจึงเริ่มเชื่อถือ และกลับมาซื้อสินค้ากับเขาเรื่อยๆ การเติบโต จากธุรกิจขายผลไม้เล็กๆ จอห์นนี่ใช้ความรู้จากการทำงาน และการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการตลาดมาพัฒนาธุรกิจเขาขยายกิจการเป็นร้านค้าส่ง และในที่สุดก็เปิดบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าการเกษตร จอห์นนี่กลายเป็นเศรษฐีในวัยเพียง 35 ปี สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน แม้จะประสบความสำเร็จแต่จอห์นนี่ไม่เคยลืมความลำบากในอดีต เขากลับไปช่วยเหลือเด็กยากจนในหมู่บ้านของเขาเองโดยมอบทุนการศึกษา และสร้างโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆ ได้มีโอกาสเรียนรู้และสร้างอนาคต บทเรียนจากเรื่องราวของจอห์นนี่ 1. ความขยันคือหลักฐานของความสำเร็จแม้จะไม่มีทรัพย์สิน เริ่มต้นแต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ความสำเร็จจะมาหาคุณ 2. โอกาสสำคัญเสมออย่าปล่อยให้โอกาสที่เข้ามาหลุดมือ 3. ให้กลับคืนความสำเร็จที่แท้จริงคือการช่วยเหลือผู้อื่น จากเด็กชายที่เคยไม่มีอะไรจอห์นนี่กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนทั้งโลกว่าความขยันและความพยายามสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เสมอ